เป็นพิษอย่างหนึ่งที่สำคัญของคนในยุคนี้ เราก็เลยมองเฮ้ยเราก็เคยมีวิธีการถอนพิษนะ จริงๆมันไม่ต้องถอนที่คนอื่นหรอก เขาจะเข้าใจอย่างไรแบบไหน เราไปห้ามเขาไม่ได้ แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะถอนออกอย่างไรครับ
พี่อ้ำค่ะล่าสุดที่ไปออกรายการวูดดี้มา
ในวาระต่อไป ก็ขออนุญาต
ครับ
ค่อนข้างที่แบบว่าหลายคนให้ความสนใจที่พี่บอกว่าพี่โดน
เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อ๋อ
บูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกเรา
ก็จะขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์ไว้เบื้องต้น
จริงๆไม่มีอะไรเลยครับมันหายไปนานมากคือมันเป็นสักประมาณ
สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วท่านสามารถเลือกที่นั่งได้บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถหรือ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเนอะตอนที่แบบเรากำลัง จะโตเหมือนกับเรากำลังวัยรุ่นน่ะเราก็จะเจอคำถามมากมายใช่ไหมเอ๊ะ
ด้านหน้าที่บริเวณริมพระอุโบสถก็จะมีพื้นที่รับรองของท่านอยู่
ทำไมเขาเข้าใจแบบนั้นทำไมเขาเป็นแบบนี้หรือ ทำไมเราพูดแล้วเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆก็มันเป็นเรื่องที่
นะครับ
มันเคยเกิดโอ้ยน่าจะสิบกว่าปีแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่เคยพูดที่ไหนแค่นั้นเองครับ
อืมทำไมเราถึงเลือกเป็น topic นี้ในการคุยกับพี่วูดดี้อะ
คือวันนั้นคือคุยกันด้วยด้วยเรื่องสบายๆเนี่ยเนอะเราก็เลยคุยว่าเอ๊ะยุคนี้มันมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับอย่างยุคเมื่อก่อนเราพูดอย่างไรคนก็จะจะเข้าใจในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราพูดเราก็เลยมองว่าอย่างวันนี้คุยกับพี่วดดี้นะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วกันเรามองว่าประสบการณ์ทุกอย่างมันมีคุณค่าเมื่อเราผ่านมันมาได้เงี้ยเราก็เอาประสบการณ์นั้นนะมาบอกกับคนอื่นว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันไม่ใช่ว่า เราจะเจอเรื่องราวแบบนั้นแล้วมันจะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดไปทุกคนมีเราจะเห็นได้ว่าในยุคนี้มันก็จะมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมครับ จากการที่เรามองแต่ว่าคนอื่นมองเรายังไง คนอื่นพูดถึงเรายังไง โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมันอันตรายมากจริงๆ ที่เจอคนเพื่อนๆรอบข้าง เจอคนที่เราพยายามที่จะต้องหาวิธีช่วยเขาเนี่ย มันมาจากการที่เราถูกคนพูดถึง ทั้งที่เขาพูดถึงเราในทางที่ถูก หรือไม่ถูกเองก็ตาม เราเลยมองว่าตอนนี้มันเป็นพิษอย่างหนึ่งที่สำคัญของคนในยุคนี้ เราก็เลยมองเฮ้ยเราก็เคยมีวิธีการถอนพิษนะ จริงๆมันไม่ต้องถอนที่คนอื่นหรอก เขาจะเข้าใจอย่างไรแบบไหน เราไปห้ามเขาไม่ได้ แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะถอนออกอย่างไรครับ
สำหรับพี่อ้ำมองว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้มันอันไหนมันค่อนข้างที่จะรุนแรง
คือถ้าจริงๆสมัยนี้ก็รุนแรงกว่านะเพราะว่าเอ่อข้อมูลมันเข้าทุกวันใช่ไหมเข้าเช้าเข้าเย็นแล้วปกติธรรมชาติมนุษย์คือเวลาข้อมูลเข้าเราก็ดันชอบไปอ่าน
ใช่ อ่า
อ่าอยู่ตรงไหนใครจะพูดถึงกูเองกูก็ต้องไปกดอ่านให้ได้นะครับเหมือนคนเอาถังขยะมาทิ้งหน้าบ้านน่ะใช่ไหมปกติเราต้องเดินหนีถังขยะแต่วันนี้เราจะเดินเข้าไปคุกขยะดูว่าในขยะนั้นเขียนชื่อเราไหมมีอะไรใครที่ทิ้งของของเราแล้วเป็นชื่อเราหรือเปล่าอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเรากำลังแก้ปัญหาผิดวิธีครับ ถ้าถามว่ารุนแรงกว่าไหมก็รุนแรงกว่าเยอะแหละเพราะว่า ทุกคนมีมือถือหมดเนอะ
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนสื่อเนี่ยจะได้ข่าวกันเนี่ยต้องมาเจอกันใช่ไหม
ยากก็ยากอ่าใช่
ต้องไปนั่งต้องเจอกันต้องพูดคุยแต่วันนี้อ่านจากในโซเชียลเราก็เราก็เขียนข่าวกันได้แล้วครับ
อืม แล้วในแล้วในตอนนั้นของของของพี่อ้ำอะครับพี่อ้ำปล่อยผ่านยังไงหรือว่าอะไรยังไง
พี่อ้ำมันหนักขนาด
หนักขนาดไหนเหรอจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดไหนคือเรามองแค่ว่า วันหนึ่งมันก็มีเรื่องไม่สบายใจนะเนอะเราก็มองว่า เราก็แค่ไม่ค่อยอยากสังคมกับใครเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยสังคมกับคนมากอยู่แล้วแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเข้าไปเจอสังคม เขาไม่ได้เข้าใจเราถูกหรือเขา นินทาเราลับหลังเราก็สู้ไม่ต้องเจอกันบ่อยๆดีกว่าก็แค่นั้นเองครับ
ก็คือเหมือนเราก็ปลีกตัวออกจาก
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
เพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็ไม่ได้เชิงปลีกครับจริงๆเป็นคนเพื่อนน้อยอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยได้คบเพื่อนในกลุ่มเยอะๆใหญ่ๆพวกเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างใช้ชีวิตเป็นธรรมชาติมากกว่าครับ
ตอนตอนที่พี่อ้ำโดนบอกว่าแบบเป็นเกย์อย่างเงี้ยเราเรารู้สึกยังไง
ถ้าเด็กๆอะเหรอโอ้ยเด็กๆก็รู้สึกแบบ
ครับ มันปีดไหมพี่
คือมันปี๊ดสิสมัยเด็กๆนะพี่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนคุยกับนักข่าวอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
ถามทุกวันทั้งที่เราก็บอกพี่เคยพูดคำหนึ่งว่ามันไม่ใช่เรื่องของไข้หวัดใหญ่นะที่แบบเป็นแล้วมันจะ
มันจะ
เออมันจะหายแล้วบอกว่าเราไม่เป็นคือมันไม่เป็นใช่ไหมครับแต่ช่วงเด็กๆเราก็มีคำถามหลายอย่างแหละที่ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของจากที่คุยกับนักข่าวไม่เข้าใจ
ครับ
ตอนหลังก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่กันก็มีครับเป็นเรื่องปกติครับ
อืม พี่อ้ำแล้วเดี๋ยวเห็นว่าเราตอนนี้เป็นพระเอก
ครับ
ใส่บุญทำบุญบ่อยครับ
ทำ ทำบุญเยอะเข้าวัดอุ้ยขอโทษ
อุ้ย <laughs> คือจริงๆก็ก็ต้องบอกว่าหลายสายแหล้วครับ เพราะว่าเอ่อเราก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เรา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 ชอบและเราอยากจะไปนะ อย่างเรื่องของงานก็ต้องบอกว่า ด้วยงานคือตอนนี้ทำเกี่ยวกับสมุนไพรนะเกี่ยวกับสุขภาพมันก็จะมีโครงการที่เราเข้าไปช่วยพัฒนาชุมชนนำของไปถวายพระบ้างนำของไปช่วยคนบ้างใช่ไหมครับ ก็เลยจะได้เจอเอ่อตามตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามที่เรามองว่าที่ไหนที่ขาดเรามีโอกาสสนับสนุนเราก็จะไป อย่างวันนี้ก็ <coughs> ได้มีโอกาสมางานกับพี่ป๋องที่ที่งานนี้ก็คือเป็นงานเอ่อบวงสรวงใช่ไหมครับเทวาภิเษกเอ่อรุ่นปาฏิหาริย์เหนือดวงครับ
ค่ะ เห็นว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกับพ่อป๋องด้วย
ครับ
อันนี้พอแววแววบอกได้หรือยัง มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
จริงๆมันเป็นความตั้งใจระหว่างการทำ entertainment อย่างหนึ่งคือผมมีความตั้งใจอยากจะทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่ง เอ่อจะเรียกว่าเป็น เป็นรากนะครับของแผ่นดินเราอยากเห็นที่มาที่ไปอยากเห็นในความเสียสละต่างๆนานาที่เคยเกิดขึ้นแต่คราวนี้เราอยากเล่าในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง ท่านที่
แล้วก็ได้มีเอ่อเอ่อได้พบกับทางพี่ป๋อง
ต้องการเก็บภาพบรรยากาศขอความร่วมมือเพื่อเป็นการถวายความเคารพ
เราก็มีความเอ่อศรัทธาชื่นชมในตัวพี่ป๋องพี่ป๋องเป็น
แด่พระเกจิคณาจารย์
เหมือนกับ ผู้รู้จริงในเรื่องของพระเครื่องจริงๆผมมองพระเครื่องเนี่ยมันคือศิลปะ
ขอให้ใช้พื้นที่ด้านล่างที่เป็น นอกจากนันทบาทนะครับพื้นที่ตรงด้านในขอสงวนไว้
ว่าเครื่องนี่มีการเล่าเรื่องราวมีที่มาที่ไปใช่ไหมเป็นศิลปะ
เพื่อเป็นการถวายความเคารพ
มีพลังงานของครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือ
แด่พระเกจิคณาจารย์ที่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยมองว่าเราได้
ร่วมอธิษฐานจิต
ศึกษาได้พูดคุยพี่ป๋องก็บอกว่าอ่ะ
และเพื่อเป็นการไม่รบกวนสถานที่ตั้งนะครับ
ถ้างั้นพี่ป๋องมองว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี้ย แกเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็เลยจะมีโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกันครับ
อ่า โปรเจกต์จะเกิดขึ้นประมาณช่วงไหนอะไรยังไงคะพี่แอม
จริงๆก็เริ่มเริ่มแบบเริ่มต้นมาเบาๆเล็กๆแล้วฮะ
เริ่มเปิดจองได้แล้ว
เริ่ม
ไม่งั้นพลาดนะ
อ่าจริงๆพี่ป๋องก็เริ่มเริ่มให้คำปรึกษาแล้วนะครับเริ่มมีไปทำเอ่อเรียกว่าพิธีบอกกล่าวอย่างถูกต้องที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาแล้วนะครับแล้วพี่ป๋องก็ช่วยออกแบบจริงๆผมมองว่าอยากจะให้มันเป็นเรื่องของงานศิลป์
คุณอ้ำนะครับ
เทียนซ้ายขวานะครับเทียนเหมือนดวงไฟนะครับจากนั้นกราบอาราธนา
ปฏิทานความตั้งใจนะกุศลล้วนๆนะครับทำโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็หอฉันวัดเขาขุนพนม
หลวงพ่อได้
ครับ
นะครับแล้วอีกรู้สึกสี่ห้าที่นะ ที่เขาขอพี่อ้ำมาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็อ่ะถ้าทำบุญนะผมทำแต่ถ้าทำเอาตังค์ผมไม่เอาอันนี้เรามาทำเอาบุญแล้วก็แล้วก็รอนะครับพิธีใหญ่จะบวงสรวงใหญ่ที่
ครับ
ห
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากที่วัดพุทธไทยนี้
ลวงพ่อก็จะได้
ครับ
ที่วัดพุทธไทยเนี่ยเป็นเป็นวัดที่เก่าแก่เป็นวัดที่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่
ประกอบพิธี ในส่วนของวัตถุมงคลที่ตั้งอยู่บน ปรำพิธีท่ามกลางพระอุโบสถ
หลงเหลืออยู่แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับเป็น
หลังจากนั้นท่านจะได้
พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยอย่างกับพระนเรศวรเนี่ยมาอาบน้ำว่านที่หน้าโบสถ์นี้นะครับ
เริ่มพิธี เรียนเชิญนะครับทุกท่าน เรียนเชิญทุกท่านได้
พระพุทธรูปในโบสถ์เนี่ยจะชื่อว่าพระ
อยู่ในอาการสงบเพื่อที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธี
พุทธพระนเรศวร นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ความเป็นสิริมงคลรอติดตามงานใหญ่นะครับของคุณอั้มอธิชาตินะครับด้วยความตั้งใจแล้วก็ผมก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มาช่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับรองว่า รูปแบบนะครับสิ่งที่เป็นมงคลที่ท่านจะ ได้ไปใช้เนี่ย เอาง่ายๆและเกินเฉยๆนะครับ เจิ้นเจ้ามหาราช
ครับ
อื
เป็นเป็นเป็นการร่วมกันครั้งแรกไหมครับพี่อ้ำ
ม ครั้งแรกครับ
เรากับป้าป๋อง
ครั้งแรกครับคือจริงๆก็มาปรึกษาพี่ป๋องแล้วว่าผมมีความตั้งใจแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับพี่ป๋องก็บอกว่าพี่ป๋องยินดีให้คำแนะนำ
เพื่อเป็นการเคารพต่อสถานที่ ท่านใดที่ใส่หมวกใส่แว่นตานะครับผมขออนุญาต
นะครับแล้วก็ให้คำสนับสนุนต่างๆนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ป๋องด้วยนะครับขอบคุณครับ
ทำไมพี่อ้ำถึงจะถึงเลือกมาปรึกษาพ่อป๋องค่ะเพราะว่าเซียนพระในเมืองไทยมีเยอะ
ให้เป็นในความเรียบร้อย ซึ่ง
เอ้ยมีเยอะมาก
ในพระพระอุโบสถ
มากเลย
ก็คือนับถือพี่ป๋องแหละครับแล้วก็ศรัทธาในความรู้ความตั้งใจของพี่ป๋องเพราะว่า
แห่งนี้ก็เป็นพระอุโบสถของพระอารามหลวง ดังนั้น
ในเรื่องของงานอย่างที่พี่บอกใช่ไหมครับ
ขอความร่วมมือท่านใดที่สวมหมวกอยู่นะครับท่านถอดหมวกแว่นดำงดนะครับขอความร่วมมือทุกท่านครับ
งานพระเครื่องของไทยเราเนี่ยถือเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่ง ที่มีความลึกแล้วก็มีความเอ่อซับซ้อนต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็เป็นที่นิยมของทั่วโลกมากๆพี่ป๋องเนี่ยเป็นท่านหนึ่งที่มีความรู้จริงมากๆและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอ่อศรัทธาแล้วก็ชื่นชมในตัวพี่ป๋องคือ
ตอนนี้ การมงคลได้พร้อมแล้วจะได้กราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูภาวนาวัฒนคุณ
เราเห็น งานต่างๆที่พี่ป๋องไปสนับสนุนเกี่ยวกับโรงพยาบาล คนเจ็บคนป่วยซึ่งเรามองว่าของอย่างเงี้ย
ได้ ต่อเทียน
เอ่อมนุษย์เราใช้ได้เลยเพราะยังไงเราเจ็บเราป่วย
จาก เทียนที่จุดโดย
เราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเราใช้รถโรงพยาบาลซึ่งอันเนี้ยเห็นพี่ป๋องทำมามากมายก็เลย
ในพิธีนำจุด
คุยกับพี่ป๋องว่าเรามีความตั้งใจแบบนี้พี่ป๋องก็เลยรับเอ่อข้อเสนอ
ยันธูปเทียนชัย และบูชาพระรัตนตรัย
รับคำแนะนำให้กับผมครับ
ก็คือเราเห็นเจตนาของป้าป๋องชัดเจนในการทำ
ใช่ครับ
ผมเองเนี่ยผมเห็นเจตนาของอ้ำเนี่ย ไม่ได้คิดเลย รับปากทำเลย นะครับเราต้องเสียสละก่อนแล้วมันจะสำเร็จนะครับไม่เคยคิดเรื่องเงินทองเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าเราจะทำบุญก็เลยได้ร่วมกันก็อาจว่าเมื่อชาติก่อนอาจจะทำบุญร่วมกันมาก็ได้ชาตินี้เลยมาหนีเทวดามาทำบุญด้วยกัน
ครับ
อ่า